Whatever the setbacks of the
ปี สองพัน เฉพาะด้านกับปรากฏการณ์ใหม่ของการพลิกโฉมวงการโทรทัศน์เมืองไทย
เพียงสิบเจ็ดวินาทีเด็กคนแรกของสหัสวรรษใหม่
ผมจะรักเธอมากที่สุด
มาจากทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
คริสเตียนดิออร์นะครับเปิดตัวคอลเลค
สนานมาก
นักกันหนาเนชั่นเนี่ย
เชื่อมั่นในความยุติธรรมของ
Nation Multimedia Group ย่อโลกทั้งใบมาสู่บ้านของท่าน ด้วย Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกเหตุการณ์สำคัญ นาทีต่อนาที คำต่อคำ โดยทีมงานมืออาชีพ Nation Channel เพิ่มวิสัยทัศน์ใหม่แก่คุณ ด้วยโปรแกรมที่หลากหลาย และเนื้อหาที่ตรงใจ ทุกกลุ่มเป้าหมาย เจาะลึกทุกข่าว ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ ต่างประเทศ กีฬา แฟชั่น และวิทยาการทันโลก พร้อมสาระบันเทิงอีกมากมาย เพื่อให้คุณรับรู้ทุกย่างก้าวที่โลกหมุนไป
Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข่าวเข้มประเด็นข้น
เปิดโฉมใหม่ของโลกแห่งข้อมูลข่าวสารกับ Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาง ยู บี ซี เร็วๆนี้
You're watching U B C, the ultimate entertainment experience.
ปลดปล่อยคุณจากพันธนาการการรับรู้ข่าวสารแบบเดิมๆ
เที่ยงตรงแม่นยำและรวดเร็ว สถานีข่าวที่จะอยู่กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เสรีภาพทางความคิด ความอิสระด้านข่าวสาร ข่าวการเมืองที่ตรงไปตรงมา
ภารกิจที่ท้าทายจากทุกสนามข่าว
รายงานเจาะลึกทุกเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่คุณอยากรู้ ปราศจากการครอบงำ
วิเคราะห์คาดการณ์ข่าวเศรษฐกิจ ตลาดหุ้น ตลาดเงินอย่างแม่นยำ นาทีต่อนาที พลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
จากทุกซอกทุกมุมของสังคม
ทุกชะตากรรมจะต้องได้รับการเหลียวแล
ข่าวสารที่จะไม่ถูกปิดกั้น
คุยกันแล้วว่าสถานีของเราเนี่ยจะไม่ใช่แค่ จะต้องเป็นคนข่าวพันธุ์ใหม่
มีคนพูดถึงเราอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ว่าเราคือคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ มันคงเป็นความรู้สึกที่ปลาบปลื้มใจ
ขณะนี้ที่ที่อื่นเนี่ย ข่าวคือช่วงเบรกช่วงช่วงเวลาที่ไม่สำคัญเท่ากับรายการบันเทิง
ข่าวถ้าถ้าเราไม่แม่นจริงเนี่ยเราไม่น่าเราไม่กล้าที่จะนั่งอยู่อยู่หน้ากล้องแล้วก็พูดให้กับคนดูเขาเขาฟังเราได้
การทำข่าวในช่องนี้ต้องสนุก
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องเราเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เสนอข่าว ได้ตลอดเวลาเจาะลึกแล้วก็ สามารถเห็นทุกแง่มุมของข่าว
น่าจะเหมาะกับตัวเองนะคะ เพราะว่าได้ไปพบได้ไปเห็นอะไรก่อน แล้วก็อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้รู้
กระหายที่จะทำงานให้ดี อยากจะทำงานให้ดีกว่าเมื่อวาน และที่สำคัญก็คืออยากทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ
นอกจากผู้ประกาศแล้วก็ยังมีทีมข่าวนะครับนักข่าวรวมถึง cameraman ที่ถูกฝึกมาอย่างดีในการ ในรูปแบบของ Nation ที วี
คิดว่าเด่นที่สุดมันไม่ใช่แค่เราเป็นแค่ช่องข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่มันเป็นในจุดที่ว่ามุมมองแล้วก็การนำเสนอที่แตกต่าง
คือเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมีผลอะไรต่อคนชม เรา standby อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ไม่พลาดทุกจังหวะของข่าวสารที่เกิดขึ้นในมหานคร
Nation ที วี reporting live from Bangkok ทุกความเคลื่อนไหวในโลกในท้องถิ่นในชุมชน
คุณติดตามได้ที่นี่ Nation ที วี ตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Nation Channel คืออาหารจานเด็ดที่เป็นทางเลือกใหม่ของสมาชิก ยู บี ซี เพื่อการรับชมข่าวสารในเชิงวิเคราะห์เจาะลึก และเกาะติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้คุณไม่มีวันพลาด หรือตกข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองไทย และทั่วทุกมุมของโลก ในยุคสังคมข่าวสารปัจจุบัน ข่าวได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของผู้คนในสังคมยิ่งไปกว่านั้น การรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร และสามารถเกาะติดความเคลื่อนไหวของสังคมโลก คือความได้เปรียบในชั้นเชิงที่มีต่อธุรกิจทุกประเภท ช่องข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงเป็นทางเลือกที่ตรงเป้าหมาย สำหรับการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีงามของสินค้าและบริการ จากฐานสมาชิกของ ยู บี ซี กว่า สามแสน ราย ซึ่งมีทั้งนักธุรกิจ ข้าราชการ และชาวต่างชาติจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้ออย่างดีเยี่ยม สำหรับสินค้าและการให้บริการที่มุ่งกลุ่มลูกค้าที่เป็นชนชั้นกลาง จากผังรายการที่ครอบคลุม เข้มข้น และลึกกว่าฟรีทีวี สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ชมเป้าหมาย ได้อย่างครบถ้วนตลอดทั้งวัน เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้า ที่จะพาคุณไปพบกับรายการหลากหลาย เกาะติดกับกระแสข่าวประจำวันกับเนชั่นทันข่าว ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนข่าวภาษาอังกฤษที่สร้างมิติใหม่ให้กับสถานีข่าวในเมืองไทย พบกับรายงานเศรษฐกิจวิเคราะห์เชิงลึกในชื่อถนนนักลงทุน สาม ช่วงตลอดทั้งวัน และติดตามข่าวภาคค่ำที่ให้แง่มุมละเอียดครอบคลุมกว่าช่องข่าวอื่นๆ รายการสนทนาเต็มสาระทุกเรื่องราวทุกความเป็นไป จึงทำให้ทุกนาทีตลอดทั้งวันของคุณจะได้รับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจได้ว่าหากคุณได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Nation Channel แล้ว คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมข่าวสารของสังคมไทยในอนาคต